สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือรายการ In the City
เย้
เย้ ดีใจมากเลยตื่นเต้นวันนี้จะไปไหนกันเนี่ยมานั่งอยู่บนรถเนี่ย
ดีใจมาก
บนรถเนี่ย ตื่นรู้ไหมเราจะไปที่ไหนกัน
เอ๊ะ
ทำตัวเป็นไม่รู้หน่อยดิเป็นแบบไม่รู้อะไรเลยหน่อย
ไปไหนเนี่ยทำไมเราอยู่บนรถวะ
เฮ้ยเราแบบเราเด้งขึ้นมา
เอาใหม่ก็ได้อะพี่ลักพาตัวหนู
เอาไปเอาไป
เฮ้ย
เอา นัดกันก่อนเด้งขึ้นมาแล้วค่อยบอกลักพาตัวกันหนึ่งสองสามโอ๊ยพี่ลักพาตัวหนูมาทำไม
เรียกค่าไถ่
ไม่มีค่ะมีแต่เรียกหนูจะเรียกพี่นี่แหละ
โอ้ย
นี่เรียกเป็นค่าเข้า
วันนี้เราจะ แน่นอนว่าตอนแรกเราจะไปกินกันก่อนอะ
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิอย่าเพิ่ง spoil ดิ
ยัง กินอย่างเดียวเลย
จะกินอย่างเดียวเลยหิวแล้วอ่ะ
จะกินอย่างเดียวเลย
หิวข้าวเนี่ยกี่โมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลยจะ9
หิวแล้วหิวแล้ว
โมงแล้วยังไม่ได้กินข้าวเลย
อุ๊ยมีคนบ่นมีคนบ่น
59แล้ว8:59ซึ่ง
หิวข้าว
วันนี้เราจะไปตะลอนทัวร์
อะ
ตะลุยทันตะลอน
ตะลันถวย
ตะลุยตะลอนทัวร์
อะไร
ตะลอน ทัวร์ที่ไหนเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูโป๊ะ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 ประมาณ
ปึ้งปะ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  ปะปะปะ
ปงปิง
นี้
ปะปะปะ
ปง
ซึ่งวันนี้เราแต่งตัวมาไม่นัดกันเลย
สงสารตัดต่อ
ไม่คุณนะ
แต่ไม่เป็นไร
คุณคนเดียวอ่ะไม่นัด
คุณนั่นแหละผมนั่นแหละครับ
เอาไม่เป็นไรมันเป็นความเข้ากันที่
เป็นมวลรวมเราเน้นมวลรวม
ภาพรวมภาพรวม
ภาพรวมเรา
อ่ะเดี๋ยวเรามาทวนคอนเซปต์รายการก่อนรายการนี้คือ In the City ซึ่งเป็นรายการที่จะพาน้องๆไปตะลอนทัวร์
ตะลัวทอน
ใน ตะลอน
ตะลอนถวย
<laughs> ตะลุยทอนในตะลอนทอนที่
ตลอดทัว
เฮ้ยตลอดทัวร์
กรุงเทพ
คิดว่าเก่ง
คิดว่าเมื่อกี้ไม่แก้เหรอ
โอ้ย
เอาไปตัดนะคะ
แอมมี่เก่ง ตะลอนทัวร์ในกรุงเทพมหานครหรือว่าสถานที่ต่างๆนะคะ
ตลอด
ก็คือมันคล้ายๆแบบว่ารายการท่องเที่ยวเนี่ยแหละ จะพาน้องๆไปแบบว่าเรียนรู้นอกห้องเรียนด้วยไปสัมผัสบรรยากาศใหม่ๆ
อุ้ย
เมื่อ EP 0เราบอกไปแล้วใช่ไหมว่าเราจะไม่ได้ไปเที่ยวอย่างเดียว เราจะมีภารกิจให้น้องๆได้ไปด้วย
เฮ้ย
ซึ่งภารกิจจะอยู่ใน
ใต้เก้าอี้ตอนนี้
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นหาเลยอยู่ไหน
เฮ้ย
ป้า
หาเลย
ไม่
อยู่
หาเลย
น่า
อย่า
อยู่ไหน
ใช่นะ
แกล้งหาเกอร์
หาเลยหาเลย
อยู่ในรถคันนี้แหละภารกิจอะ
อยู่ในรถคันนี้แหละ อยู่แถวๆนั้นแหละลองหาดู
เอาดีๆเอาจริงๆเหรอ
จริงอยู่ในรถคันนี้แหละ
จริงจริง จริง
ถูกเฉย
หา
อันนี้จริงปะเนี่ยไม่ใช่
เฮ้ยอันนี้แน่เลย
โอ๊ย
อะไรอะ
ไหนโชว์ดิ โชว์ดิ โชว์
จริงเหรอ
ดิ
โชว์สิโชว์โชว์
ก่อนจะบอกก็คือมันเป็นภารกิจที่จะต้องไปทำในแต่ละ EP
ทำไมพี่เก่งจังไม่รู้เดามั่ว
เฮ้ยมีประทับด้วย
เออ อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดแล้วอ่านช้าๆ
แต่มันไม่ติดอ่ะ
และชัดๆ นะคะ
ช้าช้า
เออ
เขาบอกว่า
ยัง
ยัง
โอ้ยตลกคาเฟ่เหรอ
เดี๋ยวพี่ขอ insert
ทุกคนตื่นเต้นไหมตื่นเต้นให้หน่อย
แป๊บนึงนะขอ insert
เฮ้ยใจเย็น
หูระเบิดแล้วเนี่ย
ไม่ต้องตื่นเต้นเดี๋ยวอุ้ยตื่นเต้นอ่ะ มา โอเค สวัสดีน้องๆ Girl in the City ถ้าได้อ่านจดหมายฉบับนี้ นี่ไม่ใช่จดหมายธรรมดา อีอี อ่านจะแห่ อ่านจะแห่อ่านจะแห่ใครเขียนใครอยากให้รู้นะคะ แต่จะเป็นจดหมายภารกิจที่น้องๆจะต้องทำให้สำเร็จ ในแต่ละสถานที่ที่เราจะไปเยือนกันในวันนี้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  โดยภารกิจใน EP นี้ น้องๆจะต้องเดินสำรวจปากคลองตลาด ตามหาดอกไม้ในราคาไม่เกิน2แบงค์แดงอุ้ย
ต่อไปเนี่ยมีทอน
มีทอนไว้ และต้องมีสีหรือชนิดมากกว่า 3-4 สี หรือว่าชนิดขึ้นไป คือในช่อหนึ่งอะนะ
ในช่อหนึ่ง
Oh my god
พร้อมกับไปถ่ายรูปที่ดูย้อนยุคที่สุด แต่ก็ยังใหม่ที่มิวเซียมสยาม และกลับมาเขียนการ์ดอวยพรปีใหม่ ให้กับ พี่จ๊อบซัง อ๋อเหรอ จะถือเป็นภารกิจสำเร็จใน EP นี้
โอเค
ขอให้ชีโดดเอ้ยโชคดีเอ้ย
ถูกแล้ว
เอ้ย อะไรเดี๋ยวใครเขียน เย้ภารกิจ
จัดไป
ทำยังไงพี่จ๊อบก็ต้องชอบอยู่แล้ว
นี่ พี่ขอมาหนูก็ทำให้ได้
แต่ก่อนที่พวกเราจะไปทำภารกิจใดๆ พวกพี่จะพาหนูๆ ไปกินข้าว
หนูหิวค่ะ
I love ข้าว
ไหนลองถามคนข้างหลังนี้รู้สึกไงบ้าง
เป็นไงบ้างคะน้อง
น้องครับ
ขอหนึ่งคำ ฟังภารกิจเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย
เข้าใจ
เออจบหนึ่งคำจริงๆ เข้าใจ
เดี๋ยวจะไปกินอะไรเดี๋ยวไปดูกัน
ไป ทุกคนปิดกล้องพร้อมกัน
เอ
Let's go
อ
All of you ไม่อยากกินอันนี้อ่ะ น่ากินหมดเลยทุกอย่าง สั่งหมดเลยอย่างละอัน
ไป พี่เลีย
นะ
อย่างละหนึ่ง
สั่งแบบ อย่าเยอะ อย่าเยอะ อย่าเยอะ
สั่งแบบอะไรนะอย่างเยอะ
อย่าเยอะ
อันนี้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 
ไม่เยอะทั้งหมดเนี่ยดูมีแค่สองหน้าเอง
จริง เอาหมดเลย
ให้ทายกันดีกว่าว่าร้านนี้เปิดมากี่ปีละ
70 ปี
เท่าไหร่นะ
70
เอมมี่ล่ะ
80
85
20
20
น้อยจังอะ
ซินดี้ลูก20หรอ
60
มีคนใกล้เคียง
คนคนนั้นก็คือ
ก็คือ
ที่นี่
ไม่มี
เปิดมา 90 ปี
ตอนแรกคิดอยู่เลย90
ที่นี่เปิดมา 90 ปีแล้ว เรียกว่าเป็นร้านคลาสสิกที่ 90 ตลอด 90 ปีเมนูไม่เปลี่ยน
เมนูไม่เปลี่ยนเลยเหรอคือเมนูนี้มันตั้งนานแล้วเลยเหรอ
ใช่ ช้อนก็ 90 ปี
จริงเหรอ
มือถือนี่ก็ 90 ปีเหมือนกันเขาอยู่ ไม่ใช่
วันนี้เกิดยัง
คนที่ปัจจุบันอายุ 90
ครับ
ตอนนี้เราอยู่สถานีสนามชัยนะคะ MRT มีอะไรให้ดูเล่นด้วยทุกคนไปดูกันนะคะ ใช่แล้วก็เดินทางสะดวกมากแล้วก็ขึ้นไปแล้วก็เจอ museum เลย เนี่ยตรงฝั่งนี้ก็มีนะ ขึ้นไปก็เจอเลย
หมายความว่าเราเดินทางมาด้วย MRT เหรอรอบนี้
ใช่แล้วอ๋อใช่ใช่
แล้วที่เมื่อเช้าเปิดคืออะไรอ่ะ
อันนั้นเป็นเพียงการแสดงเปิด
มันเป็นฉากที่เราเซ็ตขึ้นมา
ใช่ใช่
เมื่อเช้าคือยืมรถคนอื่น
มันคือรถปลอมมันไม่ได้ขยับแต่ว่าแบบ
มันคือทุนสร้างของรายการ
ถูก เราทุก
ทุนเยอะทุนเยอะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนอะ
มิวเซียมสยาม
เดี๋ยวเราลองมาทวนภารกิจกันอีกทีว่าภารกิจของวันนี้ในมิวเซียมสยามเราต้องทำอะไรบ้าง
ถ่ายรูปเก่าแบบใหม่แบบใหม่ใช่
พยายามเก็บความรู้ให้ได้มากที่สุด เผื่อมันจะมีอะไรได้รู้ในอนาคตที่เราเม็ดเยอะอีกแล้วเราเม็ดเยอะอีกแล้ว
ไปข้างใน
เมนจะอยู่ที่ห้องไทยแชะเดี๋ยวจะมี
ไทยแชะวัด
นั่นมันเมนถูกแล้ว
ได้ทั้งคู่ได้ทั้งคู่
ได้ทั้งคู่ได้ทั้งคู่ได้ทั้งคู่
AIN
ไปดีกว่า
ปาเราไปหาพี่วิทยากรดีกว่า
ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ตอนนี้เราก็อยู่ในลิฟต์แล้ว
เดี๋ยวเราจะมาแกล้งพี่วิทยากร
ไม่ใช่
ล้อเล่นพี่ชื่ออะไรคะพี่ชื่ออะไรคะ
แจนค่ะ
พี่แจน
ชื่อเหมือนหนูเลย
จริงเหรอ
อันนี้
แต่ว่าฉันดูแก่มากเลย
ไม่หนูคิดว่าพี่
อย่ามา
อายุเท่ากันก็เชื่อค่ะ
กูสดใสมาก
ไปถึงแล้ว
Let's go อันนี้คือชั้นไหนเหรอคะ
อันนี้ชั้น3ค่ะ
นึกว่าจะตอบว่าฉันรักเธอ
นี่สวยจังอันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้คือชุดมิสแกรนด์ค่ะ
จริงเหรอคะ
มิสแกรนด์2017
โอ้
ชุดวีระนารีเป็นปีเดียวกับชุดทุเรียนหนูได้ดูไหมชุดทุเรียนอ่ะได้ที่1
อ๋อ
เป็นชุดรองลงมาแต่ว่ามันมีประเด็นตรงที่ว่ามันมีแบบ มันมีลายทหารอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราพูดถึงผ้าไทยเราก็จะนึกแบบชุดไทยจิตรลดาชุดไทยที่เราเห็นในละครใช่ไหมคะอันนี้คือมีลายทหารเข้ามาเนี่ยมันก็เลยเกิดการตั้งคำถามว่ามันเป็นชุดไทยหรือเปล่าเพราะว่านิทรรศการตัวนี้มันกำลังจะพูดถึงว่าความเป็นไทยคืออะไร เอาง่ายๆดีกว่าอาหารไทยอ่ะมาพูดเราคนละหนึ่งเมนู
อาหารไทยคนละหนึ่งเมนู
เริ่ม
ส้มตำ
แกงเขียวหวาน
โอเค
ผัดไทยค่ะ
จริงๆทั้งผัดไทยทั้งส้มตำทั้งมีในนิทรรศการนี้หมดเลยเหมือนรู้อ่ะจริงๆอย่างเช่นผัดไทยอ่ะชื่อมันไทยมากทุกคนแต่จริงๆอ่ะมันดัดแปลงมาจากก๋วยเตี๋ยวของจีนนะ มี
ก๋วยเตี๋ยวภาษาจีน
ใช่แล้วมันดัดแปลงมาโดยใส่คำว่าไทยเข้าไปมันกลายเป็นผัดไทย มันเลยดูเป็นไทย
เราจะผัดหน้า
ที่มาที่ไป
สุดยอด
ความพิเศษของห้องนี้ทุกคนเห็นลิ้นชักใช่ไหมคะ ลิ้นชักเนี่ยมันเปิดได้ ใช่แล้วข้างในก็คือจะมีของที่เป็นของไทยอยู่ แล้วก็ถ้ามาเองเนี่ยไม่เจอเจ้าหน้าที่คือไม่ต้องห่วงเลยนะคะเรามี QR code ให้ทุกอันเพราะฉะนั้นน้องๆสามารถเอามือถือมาสแกนแล้วอ่านได้เลย มีความพิเศษห้องนี้
หนูอยากรู้อย่างหนึ่งค่ะ ไอ้ตรงรูปปั้นตรงนี้คืออะไร
อันนี้คือของดำดินหนูเคยได้ยินไหมคะ ใช่อันนี้คือใช่อันนี้คือหนึ่งในกระบวนการสร้างเขาเรียกว่าอำนาจของพระมหากษัตริย์ไทยอะค่ะว่าเนี่ยคือจะเหมือนมีข้าศึกมาจะขอมาอะไรเงี้ยคือจะมาทำร้ายพระมหากษัตริย์เราอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่มีวาทศิลป์ก็เลยบอกว่ารอตรงนี้นะอะไรเงี้ยก็เลยแข่งกันเป็นหินอะไรเงี้ยมันเป็นตำนาน จากประมาณนี้ค่ะ
วางไว้ตรงนี้เลยนะ
แปลว่าหยิบได้
อะไรนะ ที่นี่ที่ไหน
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่หัวหิน
แต่มันดูเปิดมาเยอะนะ
สามเกลอคืออะไรขอดูหน่อยได้ปะ
ที่บอกไปว่านิทรรศการที่นี่คือหยิบจับได้หมดเลยยกเว้นอะไรที่มันเป็นกระจกนั้นหนูจับไม่ได้
ห้ามไป
จับได้เลย
อย่าไปทุบกระจกนะหนู
สามเกลือที่เขาเอาไว้ทำอาหารเนาะ
ใช่ที่มี
นั่นสามแม่
ไม่ใช่
พริกแดง
พริกไทยรากผักชี
อ๋อ
แล้วก็อะไรวะ
กระเทียม
ใช่เหรอ
ไม่น่าใช่ พูดไปเลย
พริกไทยรากผักชี
ดูด้วยดูด้วย
อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวฝากพี่คนต่อ
อีกแล้ว
มันจะเริ่มต้นจากด้านนี้ไปด้านนู้นนะคะโอเคเอาเลย
คัดนะ โอเค
โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นที่2ค่ะ ก็ชั้นที่2เนี่ยจะมีอีก8ห้องนะคะ ห้องนี้ห้องแรกค่ะ ชื่อห้องไทยโอลี่
ไทโอลี่
อันนี้คืออะไรก่อน
อันนี้
นางกวักใช่
นางกวักเหรอ
ของทั้งหมดที่น้องๆเห็นเนี่ยก็จะเป็นของที่ มีแค่เฉพาะในไทยด้วย แล้วก็ของที่มันพูดถึงคติความเชื่อแล้วก็ภูมิปัญญาของไทย อย่างเช่นนางกวักก็ตามความเชื่อเลยกวักเงินกวักทองแล้วก็อย่างมือขวาเนี่ยจริงๆอ่ะมันจะต้องกวักอยู่เหนือริมฝีปากด้วยนะ ถ้าตามลักษณะจริงๆแล้วอ่ะถ้าต่ำกว่าคือไม่ได้
อืม มันก็จะไม่เรียกเงิน
ไม่ใช่ มันก็จะแบบไม่สมบูรณ์แบบของเขาค่ะ อย่างเช่นของพวกเนี้ย จริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะมันมีแค่ชิ้น2ชิ้นเองนะทุกคนรู้ป่ะ แล้วคนอ่ะเขามาไหว้ แล้วเขาได้
อ๋ออันนี้คือของที่คนที่มานิทรรศการ
ใช่ ใช่
อุ๊ย
วางอะไรกันแบบอย่างสองอย่าง
เออ
หาเลยค่ะแป๊บนึง
เราแบบกำลังต้องใช้ดวงด้วยอะตอนนี้
เร็วทุกคนคนละอย่างสองอย่าง
เป็นสังคมไร้เงินสดไม่ได้พกตังค์
มี QR ไหมครับ
มี QR ไหมคะ
มี QR ไหมคะ
เก่าแต่ใหม่เป็นไงล่ะ
รับ QR ไหม
เขาว่างตลับคอนแทคเลนส์ได้ด้วยนะ
เออแล้วเขาจะใช้ได้ไหม
มันมีเรื่องเล่าด้วยนะ
นั่นคือถ้า
ว่ามาเลยค่ะ
คือตึกเนี้ย102 ปีนะคะ แล้วบางทีแบบหนูมันจะมีบางห้องที่มันเป็นห้องหุ่นอะแต่พี่ไม่ได้พาเข้าไป คือแม่บ้านอะเล่าว่าตอนเช้ามาทำความสะอาดอะคือแบบเห็นรอยเท้า แต่รอยเท้าอะไม่มีนิ้ว อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะก็คือเหมือนหุ่นออกมาเดินอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย มันไม่มีนิ้วเท้าใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนเป็นรอยเดินแล้วแม่บ้านเขามาทำความสะอาดตอนเช้าอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น ตึกนี้คือสร้างตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่6นะคะ
เก็บปาก
เดิมๆเลย102 ปีที่นี่
โอ้โห
ค่ะ
เยอะมาก
สรุปกลายเป็นเรื่องผีไปแล้ว
อ่ะ
หน้าตาดูเปลี่ยนไปอยู่นะ
ไปต่อไหม
โอเคไปต่อ อันนี้จะเป็นห้องเรียน4ยุค4สมัยก็เริ่มจากตรงนี้เลย2475ไม่ทัน
อุ้ยถ่ายรูปกัน
2500ทันไหมคะไม่ทัน
<laughs>
231
ไม่ทัน
อันนี้ล่ะ40
ไม่ทัน
สะเทือนใจ
หนูแก่สุดยังไม่ทันเลยอะ
และอันเนี้ยก็คือเป็นแบบเรียนที่เขาใช้จริงๆในยุคนั้น แล้วก็มีหนังสือเรียนมาให้ด้วยทุกคนอยากรู้ว่าตอนนั้นเขาเรียนอะไรกันบ้าง
อุ้ย
เนื้อหาที่เขาเรียนอะเป็นยังไงบ้างดูได้
เฮ้ยอยากรู้ค่ะ
อุ้ย พ่อ อีพ่อภาษาไงอีพ่อ หน้าเห่าขาวงามงามเขี้ยวงามเต็มทุงเลย งามสิลูกพ่อบ่ได้เฮ็ด นาปลูกข้าวอย่างเดียว นี่นะคะตลกเลยเนี่ย <laughs> เสียงกูนี่แหละตลกโอ้ย เสียงเรานี่แหละตลก
ได้
<laughs>
ไม่ไปแต่งชุดนักเรียนเหรอ
อุ้ยเขาเด็กเอาไปแย่งหมดแล้วอะ
จะเป็นผู้ถูกเลือกให้ได้รับไหม ต่อไปเราจะไปห้องที่มี เรื่องราว จะ
ให้นอนไม่หลับ
ใครเชื่อ จะเป็นเกี่ยวกับ
ใครเชื่อ
ใช่ จะเป็นเกี่ยวกับผีๆเรื่องลี้ลับอะไรอย่างนี้นี่ไปไปไป
กลัว
ชอบหนูชอบ
ชอบอะไร
คนนี้ฟังเดอะตืดทุกวัน
เดอะตื้อเหรอ เดอะตื้อ
อุ้ยทางนี้เหรอ
ทุกวันเลยชอบมาก หนูฟังทุกวันเลยหนูชอบมาก
หมายถึงว่าชอบ ผี
ชอบพี่
ฟิน
ห้องนี้นะคะห้องไทยเชื่อค่ะ แล้วก็จะหยิบยกเรื่องราวของความเชื่อเรื่องศาสนาพุทธ ความเชื่อเรื่องศาสนาพราหมณ์ฮินดู ตรงกลางให้ทายความเชื่อเรื่องอะไร ดูซิทุกคน
ตรงกลาง
พุทธไปแล้วพราหมณ์ฮินดูไปแล้ว เหลือความเชื่อเรื่องอะไรคะ
สิ่ง
พยางค์เดียวเอ้ย
ผี
ผี ใช่ความเชื่อเรื่องผีเวลาเราพูดถึงเรื่องผีเราชอบนึกถึงผีแบบผีธี่หยดผีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่จริงๆมันมีผีที่ดีอยู่นะ คือผีที่ให้คุณให้โชคเราใช่ปะที่บ้านมีศาลพระภูมิใช่ไหมคะ แล้วก็มี ผีอะไรแบบขอหวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ มาดูอันนี้ดีกว่าทุกคนรู้จักอันนี้ไหม ให้ถ่ายโดยที่ถ้าเราไม่อ่านแคปชั่นเลยอะ เรารู้ไหมว่านี่คืออะไร
เออ ผีข้าวหลาม
โอ้โหอยู่ในผี
อุ้ยแบบว่าต้องแบบ
อะไร
เก็บผีไว้ข้างใน
ใช่ผีอะไร พยางค์เดียว
ผีไม้ไผ่
ปอบผีปอบ
ผีปอบ
ใช่ความเชื่อใช่เขาจะแบบว่าใช่เก็บวิญญาณไว้ในเนี้ยใช่แล้วเขาก็จะแบบมียงมีงานลงแล้วก็แบบ มีนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพวกนี้มันเป็นของจำลองหมดนะ อะไรที่มันจับได้มันเป็นของใช่
จับได้เหรอคะ
จับ
คือถ้าจับ
จับได้
ถ้าจับมันก็จะเป็นผีปอบ
เฮ้ย ผีปอบเป็นยังไงอะ
โอ้ไม่เป็นไรแหละ
ที่หยดเนี่ยประมาณนั้นนะเป็น feel ประมาณนั้น
แร่อะไรเงี้ย
ไม่มีใครสนใจมุกหนูเลยวะ
ปอบหยิบ
อ่ะข้างหลังมีเสียงเซียมซีมียกช้างเสี่ยงทาย มีโยนโป้ยคำทำนายของจริงด้วยไปทุกคน
อุ้ยไปกัน
เลขอะไรเลขสอง
ใบที่สองต้องกันเหมือนจันชาย
ใช่
เปรียบกับต้นพฤกษ์สีขาวที่ตายแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่ตายตายแล้วกลับมาเป็นเหมือนเดิมไง
แล้วกลับกลายได้เป็นเหมือนเช่นเดิมคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จบ
ถามหาลาบ ว่าดีพาทีทาย จบพิ ปลายเลขสองทำนองเอ้ยงงคืออะไร
ต้องตีความ
ขอลองเสียงบ้างขอลองเสียง
ก็ถือว่าดีอยู่
เลข8
มันมีคำทำนายอยู่นี่
อ๋อคำทำนายนี่ไง ขออ่านก่อน
ไม่เหมือนกันเหรอ
เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันเหมือนกัน
แต่ ตื่นเต้นอ่ะ
สมหวังไหมนะ
ใบที่8นี้ไซส์เหมือนได้สมอุ้ย
เฮ้ย
คงชื่นชมสุชีเป็น
สุขี
สุขีเป็นที่สอง
เฮ้ย
เปรียบเหมือนต้นพฤกษามณฑาทอง เฮ้ยลากแก้วต้องขาดไปอยู่ไม่ทน เวลานี้ก็แล้งเหมือนแบ่งรับ จงเปลี่ยนกับย้ายที่จึงมีผลอุ้ยถามของหายหายากลำบากคน ถามหาต้นเนื้อคู่
ไม่สู้ดี
ไม่สู้ดีแปลกๆละ แม้นถามเรื่องเป็นความต้องขามเข็ด ไม่สำเร็จ สู้ยากต้องบากหนี ถามว่าลาบ
ถามหาลาบ
ถามหาลาบเล่าไซก็ไม่ดี
ขอโทษค่ะ
อ่าน
ดูคำแรกไว้นิดนึง
ไอ้จินดี้
ขอโทษขอโทษ
จบ
จบไปที่แล้ว
จบไปที่8นี้ไม่ดี เอ้ยทำไมตอนแรกมันดูดีอ่ะ
เมื่อกี้ทำไมเป็นอย่างนั้น
ได้เป็นงั้นไป
ใบที่12คนหนึ่งเดินนำหน้า คนหนึ่งว่าตามหลังมาที่สอง เปรียบเหมือนคนกับใบ้น้ำใจปอง พูดไม่คล่องแสนยากลำบากครัน พบพี่ป้าลุงน้าเพื่อนอะไร ถามหาลาภไม่สู้ดีเท่านี้เอ่ยเอา
ใครได้ดีบ้าง
Drowning in anger เอมี่ได้เบอร์26เป็นแบบช้าๆได้พระเล่มงาม อันนี้คือสรุปแล้ว เขาบอกว่าเขาบอกว่าให้แบบค่อยๆช้าๆได้พระเล่มงาม
ห้องต่อไปค่ะ
ห้องสุดท้ายของมิวเซียมสยามค่ะ ห้องไทยแชะค่ะก็เตรียมเสื้อผ้าให้ทุกคนได้
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วก็ด้านหลังก็จะมีฉากด้วยนะคะทุกคนสามารถเลือกได้เลย
อุ้ยอันนี้ใส่ได้ไหมเนี่ย
เต็มที่เลยได้หรอ
ถ้าหนูใส่ได้หนูก็ลอง
ได้ไหม ได้ ใส่แขนได้
เฮ้ย
นี่ไงละคร มาแล้วเจลลี่ก็เจลลี่เป็นลูกหลักอันนี้เป็นแฟนอันนี้เป็นอีคนใช้ที่เก็บมาเลี้ยง
ไม่ก็อันเนี้ยไปทำงานต่างจังหวัดมาเจอแล้วมาพบรักกับนี่
แล้วก็ ฮะ
เอาพบรักกับฉัน
ชื่ออะไรดีชื่ออะไรดี
อันนี้เมียน้อย
หนูชื่ออะไรอ่ะ
ขุนพล ชื่อจริงชื่ออะไรชื่อจริงขุนพลมา
ชื่อขุน
กิตเชีย
พี่กริดพี่กริดกิตรับสิพี่กิตพี่ชื่อ
ชื่อจริงชื่ออะไรกัญญา
กัญญา
กัญญากัญญาอันนี้ชื่ออะไรชื่อจริง
ออนิชา
ออนิชาสะออนสะออนสะออนส่วนฉันชื่ออะไรอ่ะ
กดชาพานกดชพร
เจ๊กดเจ๊กดเจ๊กดหญิงกดหญิงกดโอ้ยหญิงกดเลยเจ๊กดคุณกิตคุณกิต
คุณกฤษค่ะ
เดี๋ยวจะออกไปทำงานต่างจังหวัดเนี่ยดูแลตัวเองดีๆนะคะ
ได้เลยครับ
ได้แล้วตอบอะไรอ่ะจะรอกลับมาแล้วก็
ได้เลยที่รัก
เอาของมาให้ด้วยนะคะ
เจอกันเจอกัน
บ๊ายบายค่ะ อีกิจนี่แม่ ผู้ชายภาษาอะไรวะบอกลาแค่นั้นใช่ไหมลูก ลูกแม่ฉันสวยงดงามเกินจะมีชายหนุ่มที่ไหนมาหาไหมเนี่ย แนะนำตัวได้แล้วมะ
ไม่ต้องแบบหลายวันผ่านไปก่อนนี่
โอเค
หลายวันผ่านไป
เสียงเหมือนสิริมากโอ้ยลูก เป็นลูกภาษาอะไรให้แม่ยืนแค่นี้ โอ๊ยไม่ไหวแล้วข้อของไม่ค่อยดี
เออดี
อ้าวคุณ
ผมกลับมาแล้วนะ
มาอุ้ยกระเป๋าพังเลย
อันนี้ ชื่ออะไรนะ
สะออน
สะออนชื่อสะออน
ชื่อสะออนเจ้า สะออน CGM48 เจ้า
ข้าไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าเป็นคนเจียงใหม่แต่ตัวแต่
เชียงใหม่เจ้า
เต้นเชียงใหม่106ได้ไหมล่ะ
แม่พรุ่งนี้เป็นอย่างไร
อนาคตพิมพ์ไว้อะไร
เรื่องการที่ได้คิด
เอาทั้งเพลงเลยไหมคะเป็น
ถึงได้กอดแขนเช่นนี้เอาเป็นพ่อ
ไม่ใช่
หัวกูไง
นี่แฟนใหม่ผมเอง
ลูกแม่จะไม่ออก โอ้แม่จะไม่ออกแม่อย่ารักคอกู หายใจไม่ออกแล้ว กูเป็นคุณหญิง จบบริบูรณ์
เรื่องนี้สอนให้รู้
ก่อน
คติเตือนใจเหรอ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าทิ้งผัวไปขายไปทำอะไร อย่าทิ้งผัวไปนอกบ้าน
งงมาก
อย่าทิ้งบ้าน
อย่าทิ้งบ้านไว้นอกบ้าน อย่าทิ้งคุณหญิงตายอย่างเดียวได้จบไป
จบ
เลิก จบไปแล้วนะคะกับที่นี่สนุกสนานมากสนุกไหมทุกคน
ใช่สนุกมาก
ได้ลองแบบแต่งตัวเยอะเลยอะ enjoy ปะ
Enjoy มาก
ไม่ได้ใส่ชุดนี้ด้วยของ
หล่อมาก
คุณพระเป็นคุณพระ
พระอันนี้คุณหญิง
นี่อันนี้เป็นคุณลูกส่วน
อันนี้เป็น
เด็กดอย
เด็กดอยเด็กดอยนะคะ
ติดดอย
รู้สึกว่า
ที่นี่แบบมีกิจกรรมให้แบบทำตลอดรู้สึกว่าแบบมาเดินแล้วรู้สึกว่าไม่น่าเบื่อเลยแล้วก็แบบน่าสนใจมากๆด้วยความที่มันมีแบบว่าเกี่ยวกับความเป็นไทยแล้วก็มีความแบบว่าเหมือนเสียดสีสังคมเล็กๆแล้วก็มีความเหมือนกับว่า เหมือนอยู่ในสมัยของเราแล้วแบบ เหมือนเอามา
สมัยก่อน
ใช่ใช่ใช่เหมือนเอาของเก่าๆมา
ก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะคะที่นี่มีกิจกรรมที่เยอะมากสนุกมาก enjoy
ที่
มิวเซียมสยาม
โอเค
ต่อไปเราจะไปปากคลองตลาดกัน
ทำไมถึงต้องไปนะ
เรามีอีกภารกิจหนึ่งป่ะ น่าสนใจเราไปดูกันเลย
เราต้องซื้อดอกไม้อะไรบ้าง
อีก3-4 ชนิด
จะเลือกว่าเอา3-4 ชนิดหรือว่าจะสี
ไม่เราต้องซื้อดอกอะไรนะ
ได้หมดเลย
เราต้องซื้อดอกกล้วยไม้เพราะว่าเป็น สีประจำวง
งั้นมาเลือกคนละชนิดไหมมี
ได้
โอเคโอเค
เอาดอกเดซี่
เดี๋ยวเดซี่สีขาวเหมาะมากเข้ามาก ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อุ้ยเข้ากัน
น่ารักมากสองคนนี้น่ารักมากไป โอเคเอาสีเดียว
สีแดงชอบสีแดงอ่ะ อันนี้ชอบเท่าไหร่หรอคะ ได้ไหม
งบเราเหลือเท่าไหร่ล่ะ
งบเราเหลือพอดี20 บาท
ตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้ดอกไม้มาครบ
เรียบร้อยแล้ว ไปเดี๋ยวไปหาที่ปิดกันดีกว่า
ได้เลย เย้
ก็จบไปแล้วสำหรับภารกิจในวันนี้นะคะ Mission Complete
แต่ว่าเหลืออย่างหนึ่งคือเขียนการ์ดเดี๋ยวเราจะไปเขียนให้พี่จ๊อบสั่งการนะ เป็นไงบ้าง EP 1ของพวกเราทุกคนสนุกไหม
สนุก
พวกเราสนุกมาก
ถามแฟนคลับดีกว่า
สนุกกันไหมคะพิมพ์คอมเมนต์มาตู้รู้ตู้รู้
ถ้าอยากให้มีอีกถ้าอยากให้มีอีกก็ต้องพิมพ์กันมาเยอะๆนะ
แต่ว่าแน่นอนมันจะไม่ใช่ที่เดิมอยู่แล้ว จะเป็นที่ไหน
คนดำเนินรายการก็เปลี่ยนไป
ไม่เหมือนเดิมนะคะ
ฉะนั้นก็ฝากรายการ In the City ด้วยนะคะ ก็มาดูกันว่า EP ต่อไปจะเป็นใครนะคะ มาดูกันเยอะๆนะ ฝากติดตามกันต่อไปด้วย
ใช่แต่ว่าก่อนที่เราจะจบเนี่ยเรามาบอกราคาก่อนไหมว่าเราแบบใช้ไปเท่าไหร่เนี่ยวันนี้
เกิน2แบงค์แดงไหม
ไม่เกินประมาณนี้เลย
มาคนแรกนะคะ50 บาทค่ะ
20 บาท
50 บาท
50 บาท
ทั้งหมดรวมกันเป็น 170เฮ้ยเห็นปะ
170 บาท สองแบงค์แดนมีทอนจริง
เนี่ยเอามารวมกันก็เป็นช่อใหญ่แล้ว
คือใหญ่นะ
น่ารักมาก
ครบทุกสีสามารถเอาไปให้แบบคนที่เรารักได้จากที่นี่ใช่ไหม
นี่
เราก็แบบซื้อไปให้ได้
ใช่ด้วยราคาที่แบบดีมาก
ซื้อให้ตัวเองก็ได้ใช่
ถูกต้องแล้วก็ภารกิจเสร็จสิ้นเพราะว่าเราสี ไม่เหมือนแล้วก็ดอกก็ช่นิดไม่เหมือนคือเราให้ไปเลย2ข้อ
ใช
ต้องได้แบบ
จริง
ของอะไรไหมรางวัลนะไหม
เอ้ย
มีไหมคะ
เก็บไว้เป็น EP ต่อๆไป
นี่เราอันนี้เม็ดเยอะค่ะ
เม็ดเยอะมาก
เออเม็ดเยอะจริง
เม็ดเยอะมากจริง
เม็ดเยอะมาก
แก้วมังกรปะเนี่ย
คิดว่าพี่จ๊อบได้ดอกไม้แล้วเขาจะมี reaction ไง
หนูว่าโอ้โหเด็กๆนี่
สวยมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ตอบยิ้มเงี้ย โอเค
เฮ้ยตอนนี้
เก่งกันมากเลย
อ่า
อันนี้พี่จอบรู้ไหมอ่ะ
ไม่มีพี่จ๊อบไม่รู้บอกแล้ว
ไปเซอร์ไพรส์
ว้ายเซอร์ไพรส์
เยอะ
ไปเซอร์ไพรส์
มาก
เซอร์ไพรส์จริง
เม็ดเยอะจริงอันนี้เชื่อแหละ
เดี๋ยวถ่ายเค้กมาฝากรอดู
ได้
คือเม็ดเยอะซะยิ่งกว่าเม็ดเยอะ
เดี๋ยวขึ้นโป๊ะโป๊ะโป๊ะนี่เลยโอเคสำหรับวันนี้ก็พอแล้วเนาะแค่นี้เราสนุกสนานกันมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ
กด ใช่ กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
ช่องนะคะ Channel อย่าลืมกดกระดิ่งครุงคริงครุงคริง
ใช่แล้วก็ยัง
ครุงคริง
นั่นกระดิ่งเหรอนะ
สามารถกด Super Thanks ได้ด้วยใช่
นี่ แต่วันนี้ลาไปด้วยดอกไม้บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย